แดนสวรรค์คำคำนี้ทำให้คุณนึกถึงอะไร สำหรับบางคนมันคือภาพของสวนอันงดงามที่เต็มไปด้วยดอกไม้หลากสี เสียงน้ำตกไหลรินอย่างสงบ สำหรับบางคนมันคือเมืองที่สร้างจากทองคำสว่างเจิดจ้า และเสียงเพลงที่ไพเราะราวกับสวรรค์จริงๆ แต่คำถามคือสถานที่แห่งนี้มีอยู่จริงหรือเป็นเพียงภาพในจินตนาการของมนุษย์ ตั้งแต่ครั้งแรกที่มนุษย์เริ่มมองหาคำตอบเกี่ยวกับชีวิตและความตาย คำว่าสวรรค์หรือแดนสวรรค์ก็กลายเป็นแนวคิดที่เชื่อมโยงกับความหวัง ความสุข และชีวิตหลังความตาย เรื่องเล่าเกี่ยวกับแดนสวรรค์มีอยู่ในแทบทุกวัฒนธรรม ทุกศาสนา และทุกยุคทุกสมัย แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ แม้จะต่างเชื้อชาติ ต่างศาสนา ต่างวัฒนธรรม ภาพของแดนสวรรค์กลับมีความคล้ายคลึงกันอย่างน่าประหลาด นั่นคือสถานที่ที่ไร้ความทุกข์ มีแต่ความสงบและความสมบูรณ์แบบ ในศาสนาแดนสวรรค์มักถูกมองว่าเป็นรางวัลสำหรับผู้ที่ปฏิบัติดีและมีศรัทธา ในศาสนาคริสต์ สวรรค์คือที่ที่ผู้ศรัทธาได้พบกับพระเจ้าและใช้ชีวิตนิรันดร์ ในศาสนาอิสลามมันคือจันนะ ดินแดนแห่งความสุขสมบูรณ์ ในศาสนาพุทธมันคือดาวดึงส์ที่ผู้มีบุญจะได้พักผ่อน และในตำนานพื้นบ้านทั่วโลก ดินแดนลี้ลับที่คล้ายคลึงกับแดนสวรรค์มักถูกเล่าขานผ่านนิทานและตำนานโบราณ แต่ถ้าเราถอยออกมาจากเรื่องเล่าและตำนาน แล้วมองสิ่งนี้จากมุมมองทางวิทยาศาสตร์และปรัชญา คำถามสำคัญที่เราต้องตั้งคือ แดนสวรรค์ที่คนพูดถึงมันเป็นสถานที่จริงหรือเพียงความฝันที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อปลอบประโลมตัวเองในเวลาที่ลำบาก เป็นไปได้ไหมว่าสวรรค์ไม่ได้อยู่ที่ไหนเลย แต่เป็นสิ่งที่มนุษย์ปรารถนาให้มี เพื่อหวังว่าวันหนึ่งเราจะได้สัมผัสกับความสงบสุขอย่างแท้จริง วันนี้เราจะมาสำรวจแนวคิดของแดนสวรรค์ผ่านความเชื่อจากศาสนา เรื่องเล่าจากวัฒนธรรม มุมมองทางวิทยาศาสตร์ และประสบการณ์ของผู้ที่อ้างว่าเคยสัมผัสมัน เราจะพาคุณเดินทางไปสู่แดนที่ว่ากันว่าอยู่เหนือจินตนาการ แล้วคุณล่ะ คิดว่าแดนสวรรค์มีอยู่จริงหรือไม่ แดนสวรรค์ แนวคิดนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่เป็นเรื่องเล่าที่มีมาเนิ่นนานและปรากฏในทุกวัฒนธรรม ทุกศาสนา มันคือสถานที่ที่บอกเราว่าจะได้พบกับความสุขนิรันดร์และความสงบอันแท้จริง และหลีกหนีจากความทุกข์ที่อยู่ในโลกนี้ แต่ความหมายของแดนสวรรค์นั้นเปลี่ยนแปลงไปตามวัฒนธรรมและความเชื่อของผู้คนในแต่ละพื้นที่ เริ่มจากศาสนาคริสต์ สวรรค์ในคริสตศาสนาเป็นสถานที่ที่พระเจ้าประทับอยู่ เป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยความบริสุทธิ์และความสุขนิรันดร์ ตามพระคัมภีร์ไบเบิล สวรรค์ถูกอธิบายไว้ในหนังสือ Revelation ว่าเป็นเมืองที่ปกคลุมไปด้วยทองคำ อัญมณี และมีกำแพงอันงดงาม เสียงสรรเสริญพระเจ้าไม่เคยขาดหาย ผู้ที่ได้ไปถึงที่นั่นคือผู้ที่เชื่อในพระเยซูและปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์ นี่ไม่ใช่แค่ดินแดนแห่งความสุข แต่เป็นสถานที่ที่ทุกคนรอคอย การอยู่ร่วมกับพระเจ้าในชีวิตนิรันดร์ ในศาสนาอิสลาม สวรรค์ถูกเรียกว่าจันนะ ซึ่งแปลว่าดินแดนแห่งความสุข ในคัมภีร์อัลกุรอาน จันนะถูกบรรยายว่าเป็นสวนอันงดงามที่มีแม่น้ำแห่งน้ำนมและน้ำผึ้งที่ไม่มีวันหมด ผู้ศรัทธาและปฏิบัติตามคำสอนของอัลลอฮ์จะได้รับรางวัลด้วยชีวิตนิรันดร์ในจันนะ ผู้หญิงและผู้ชายที่ทำความดีจะได้รับสิทธิพิเศษและความสุขเหนือคำบรรยาย เช่นเดียวกับศาสนาคริสต์ สวรรค์ในอิสลามเป็นดินแดนที่ไร้ความทุกข์และเต็มไปด้วยความสมบูรณ์แบบ สำหรับศาสนาพุทธ สวรรค์ในที่นี้มีความแตกต่างออกไปเพราะไม่ใช่สถานที่ถาวร แต่เป็นที่ที่ผู้มีบุญจะได้พักพิงชั่วคราวก่อนกลับมาเวียนว่ายตายเกิดตามกฎแห่งกรรม สวรรค์ในพุทธศาสนาแบ่งเป็นหลายขั้นโดย ดาวดึงส์เป็นชั้นที่มีชื่อเสียงที่สุด เพราะเป็นดินแดนของพระอินทร์ซึ่งถือเป็นเทพสูงสุดในศาสนาฮินดูและพุทธ ในสวรรค์ชั้นนี้ผู้มีบุญจะได้เสวยสุขกับความงดงามของธรรมชาติและความสงบสุข แต่สุดท้ายก็ยังต้องกลับมาเกิดใหม่ในภพภูมิต่างๆ หากยังไม่หลุดพ้นจากวัฏสงสาร ในศาสนาฮินดู ความเชื่อเกี่ยวกับสวรรค์มักเกี่ยวโยงกับเทพเจ้าและจักรวาล ดินแดนที่เรียกว่าอมาราวดี เป็นที่พำนักของเหล่าเทพ เช่นพระอินทร์ เป็นสถานที่ที่มนุษย์ผู้ทำความดีหรือเสียสละชีวิตเพื่อผู้อื่นจะได้ขึ้นไปอยู่ร่วมกับเทพ และได้รับความสุขนิรันดร์ในดินแดนแห่งนี้ แต่ไม่ใช่แค่ศาสนาเท่านั้นที่พูดถึงแดนสวรรค์ เรื่องเล่าและตำนานพื้นบ้านทั่วโลกก็ต่างบอกเล่าถึงดินแดนแห่งความสุขที่คล้ายคลึงกัน เช่น ในยุโรปตำนานเซลติกได้เล่าถึงอวารอน ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกกล่าวถึงในตำนานกษัตริย์อาเธอร์ อวารอนเป็นที่ที่กษัตริย์อาเธอร์ถูกนำตัวไปหลังจากการต่อสู้ครั้งสุดท้าย เพื่อพักผ่อนและรักษาบาดแผล บางตำนานกล่าวว่า อวารอนเป็นสถานที่ที่เวลาหยุดนิ่งและไม่มีความตาย เป็นสถานที่ที่ความสงบสุขและความสมบูรณ์แบบดำรงอยู่ตลอดกาล ในตำนานเอเชีย ความเชื่อเกี่ยวกับเขาพระสุเมรุถือเป็นแกนกลางของจักรวาล ตามคติความเชื่อของคนไทยและประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เขาพระสุเมรุเป็นที่ตั้งของสวรรค์ชั้นต่างๆ ซึ่งเป็นที่พำนักของเทพเจ้า ผู้คนเชื่อว่าบนโลกมนุษย์มีภูเขาบางแห่งที่เชื่อมต่อเขาพระสุเมรุ และอาจเป็นทางเข้าสู่แดนสวรรค์ หนึ่งในเรื่องเล่าที่น่าสนใจที่สุดคือตำนานประตูสวรรค์ในประเทศจีน ว่ากันว่าในภูเขาสูงบางแห่งมีประตูสวรรค์ซ่อนอยู่ และมีเพียงคนที่ถูกเลือกเท่านั้นที่จะสามารถเข้าไปได้ หรือในญี่ปุ่นตำนานเกี่ยวกับภูเขาไฟฟูจิ ก็มีความเชื่อว่าเป็นทางเข้าสู่ดินแดนแห่งเทพเจ้า และเป็นสถานที่ที่วิญญาณของผู้ที่มีบุญจะได้ขึ้นไปสู่สวรรค์ เมื่อเรามองลึกลงไปในเรื่องเล่าเหล่านี้ สิ่งที่ชัดเจนคือแดนสวรรค์ไม่ได้เป็นเพียงสถานที่ที่มีอยู่ในความเชื่อทางศาสนา แต่มันสะท้อนถึงความหวังและความฝันของมนุษย์ มันเป็นภาพสะท้อนของความต้องการหลีกหนีจากความทุกข์ในชีวิต และเป็นสัญลักษณ์ของรางวัลสำหรับความดีที่มนุษย์พยายามทำในชีวิตนี้ อย่างไรก็ตามคำถามยังคงอยู่ว่า เรื่องเล่าเหล่านี้คือความจริงที่รอการค้นพบ หรือเป็นเพียงสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อเติมเต็มจินตนาการ บางทีสิ่งที่เราเรียกว่าสวรรค์อาจไม่ใช่สถานที่จริงๆ แต่อยู่ในจิตใจของเราเอง เมื่อพูดถึงแดนสวรรค์ หลายคนอาจมองว่าน่าเป็นเรื่องของความเชื่อและศาสนา แต่ในยุคที่วิทยาศาสตร์และเหตุผลครอบครองความคิดของผู้คน คำถามสำคัญที่เราต้องถามคือ สวรรค์มีอยู่จริงหรือไม่ หรือมันเป็นเพียงสิ่งที่สมองมนุษย์สร้างขึ้นมาเพื่อตอบสนองความกลัวและความหวัง ก่อนอื่นเรามาดูกันในมุมมองของวิทยาศาสตร์ มีคนจำนวนไม่น้อยที่เล่าถึงประสบการณ์ใกล้ตาย ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผู้ที่หัวใจหยุดเต้นหรือสมองหยุดทำงานชั่วคราว บางคนที่กลับมาจากภาวะนี้เล่าว่าพวกเขาเห็นแสงสว่างที่งดงาม บางคนบอกว่าได้พบกับญาติที่ล่วงลับไปแล้ว หรือเดินทางผ่านอุโมงค์ยาวที่นำไปสู่สถานที่อันสงบสุข ประสบการณ์เหล่านี้ถูกตีความว่าเป็นการได้สัมผัสสวรรค์ แต่ถ้าถามนักวิทยาศาสตร์ หลายคนมองว่าเหตุการณ์นี้อาจมีคำอธิบายเชิงกายภาพและทางระบบประสาทมากกว่า เช่น ในช่วงเวลาที่สมองของเราขาดออกซิเจนหรืออยู่ในภาวะวิกฤต สมองจะปล่อยสารเคมีบางชนิด เช่น เซโรโทนิน และสารเอนโดรฟิน ซึ่งทำให้เรารู้สึกสงบหรือมีภาพหลอน นอกจากนี้กระบวนการที่เรียกว่าการยิงสัญญาณแบบสุ่มของสมอง อาจเป็นต้นเหตุของภาพที่เราเห็น เช่นแสงสว่างหรือการเดินทางผ่านอุโมงค์ นักวิทยาศาสตร์บางคนยังชี้ว่า ประสบการณ์ใกล้ตายอาจเป็นกลไกทางวิวัฒนาการที่ช่วยลดความกลัวความตายในวาระสุดท้ายของชีวิต มันอาจไม่ได้มีอะไรมากไปกว่ากลไกทางจิตวิทยาที่ออกแบบมาเพื่อทำให้เราเผชิญหน้ากับจุดจบอย่างสงบ อย่างไรก็ตามสำหรับผู้ที่เคยมีประสบการณ์นี้ หลายคนเชื่อว่ามันเป็นความจริง พวกเขาอธิบายว่า ความรู้สึกที่เกิดขึ้นนั้นลึกซึ้งกว่าที่สมองจะสร้างขึ้นได้ ตัวอย่างเช่น มีเรื่องเล่าของชายคนหนึ่งที่หัวใจหยุดเต้นไปเกือบ10 นาที ในช่วงเวลานั้นเขาอ้างว่าได้เห็นตัวเองล่องลอยอยู่เหนือร่างกาย ได้ยินเสียงของทีมแพทย์ที่กำลังพยายามช่วยชีวิตของเขา และเดินทางผ่านอุโมงค์แห่งแสงสว่าง เขาบอกว่าสิ่งที่พบเจอไม่ใช่ความฝัน แต่เป็นความจริงที่งดงามเกินกว่าที่เขาจะบรรยายได้ คำถามคือถ้าสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงผลจากสมองที่กำลังเสื่อมสภาพ ทำไมผู้คนถึงเล่าประสบการณ์ที่คล้ายกันในหลายวัฒนธรรม แม้จะมีภูมิหลังทางศาสนาที่แตกต่างกัน นี่เป็นเพียงภาพหลอนของสมองหรือเป็นการสัมผัสกับบางสิ่งที่เราไม่อาจเข้าใจ มาดูอีกมุมหนึ่งกันบ้าง นักปรัชญามักมองคำว่าสวรรค์ในเชิงสัญลักษณ์มากกว่าที่จะเป็นสถานที่จริง นักปรัชญาเช่นอิมมานูเอล คานต์เชื่อว่าสวรรค์อาจไม่ได้อยู่ที่ใดที่หนึ่ง แต่เป็นอุดมคติหรือเป้าหมายสูงสุดที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อให้มีความหวังและความหมายในชีวิต คานเสนอว่ามนุษย์มักมองหาสิ่งที่สมบูรณ์แบบและไม่มีที่ติ เช่นความสุขนิรันดร์หรือความสงบที่แท้จริง และสิ่งนี้ถูกสะท้อนออกมาในแนวคิดของสวรรค์ สวรรค์จึงไม่ใช่สถานที่ที่เราจะไปหลังจากความตาย แต่มันคือสิ่งที่มนุษย์ปรารถนาให้มี เพื่อให้ชีวิตนี้มีคุณค่าและเป้าหมาย นักปรัชญาอีกคนอย่างฌองพอล ชาร์ตรมองว่าสวรรค์อาจไม่ใช่สิ่งที่อยู่ภายนอกตัวเรา แต่เป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นภายในจิตใจ ความสงบสุขที่เราตามหาอาจไม่ได้เกิดขึ้นในชีวิตหลังความตาย แต่มันเกิดขึ้นได้จากการเลือกใช้ชีวิตของเราในปัจจุบัน นักจิตวิทยาอย่างคาร์ล จุงเชื่อว่าสวรรค์เป็นส่วนหนึ่งของจิตใต้สำนึกส่วนร่วมของมนุษย์ มันคือภาพสัญลักษณ์ที่สะท้อนถึงความปรารถนาลึกซึ้งของมนุษย์ที่จะหนีจากความเจ็บปวด และค้นพบความสงบสุข สวรรค์จึงไม่ใช่สถานที่แต่เป็นสัญลักษณ์ของความหวังที่จะช่วยให้มนุษย์ก้าวข้ามความยากลำบากในชีวิตได้ ดังนั้นในแง่ของวิทยาศาสตร์ สวรรค์อาจเป็นเพียงผลลัพธ์ของกระบวนการทางสมอง และในแง่ของปรัชญา มันอาจเป็นแนวคิดหรืออุดมการณ์ที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเพื่อทำให้ชีวิตมีความหมาย แต่คำถามยังคงอยู่ ถ้าสวรรค์ไม่มีอยู่จริง ทำไมความเชื่อเกี่ยวกับมันถึงมีมานานนับพันปีล่ะ และทำไมเรื่องเล่าเหล่านี้ถึงคล้ายคลึงกันในทุกวัฒนธรรม บางทีคำตอบอาจไม่ใช่การค้นหาสวรรค์ในที่ใดที่หนึ่ง แต่อยู่ที่การทำความเข้าใจว่าสวรรค์นั้นอาจไม่ใช่สถานที่จริง แต่เป็นสิ่งที่อยู่ในใจของเราเอง หรือเป็นสิ่งที่เราสามารถสร้างขึ้นผ่านการเลือกวิถีชีวิตของเรา เมื่อพูดถึงสวรรค์หลายคนอาจรู้สึกว่าเป็นเพียงแนวคิดหรือเรื่องเล่าจากตำนานหรือศาสนา แต่มีคนจำนวนไม่น้อยที่เชื่อว่าพวกเขาเคยสัมผัสสวรรค์ด้วยตัวเอง คนเหล่านี้คือผู้ที่เคยมีประสบการณ์ใกล้ตาย และกลับมาพร้อมกับเรื่องราวที่น่าทึ่ง บางคนบอกว่าพวกเขาได้เห็นแสงสว่างอันอบอุ่น สวนดอกไม้ที่งดงาม หรือแม้แต่ได้พบเจอคนรักที่จากไปแล้ว เรื่องราวเหล่านี้จึงทำให้คำว่าสวรรค์ดูเหมือนเป็นสิ่งที่จับต้องได้สำหรับบางคน ตัวอย่างที่โดดเด่นคือเรื่องของชายคนหนึ่งในสหรัฐที่ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์อย่างรุนแรง หัวใจของเขาหยุดเต้นไปเกือบ 15 นาที ระหว่างนั้นเขาเล่าว่าได้พบกับแสงสว่างที่อบอุ่นและอ่อนโยนที่สุดเท่าที่เขาเคยสัมผัส เขาอธิบายว่าแสงนี้ไม่ใช่แค่แสงธรรมดา แต่มันเต็มไปด้วยความรักและความสงบสุขอย่างสมบูรณ์แบบ เขารู้สึกเหมือนได้ลอยออกจากร่าง เห็นตัวเองนอนแน่นิ่งอยู่ในรถ ขณะที่ทีมแพทย์พยายามช่วยชีวิต เขาบอกว่าเขาเห็นตัวเองเดินทางผ่านอุโมงค์ที่นำไปสู่สถานที่แห่งหนึ่ง ที่นั่นเขาพบกับญาติที่ล่วงลับไปแล้ว และได้รับข้อความว่ายังไม่ถึงเวลา เขาตื่นขึ้นมาในห้องฉุกเฉิน และแม้ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดจะกินเวลาไม่ถึง 15 นาทีในโลกของความเป็นจริง แต่เขารู้สึกเหมือนอยู่ที่นั่นมานานแสนนาน อีกเรื่องราวหนึ่งมาจากหญิงสาวชาวอินเดียที่ป่วยหนัก เธอเล่าว่าในช่วงเวลาที่หัวใจหยุดเต้น เธอรู้สึกเหมือนได้เดินก้าวสู่ดินแดนที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เธอเห็นสวนสวยที่เต็มไปด้วยดอกไม้สีสันสดใส น้ำพุที่ใสบริสุทธิ์ และอากาศที่หอมอบอวลไปด้วยกลิ่นที่เธอไม่สามารถอธิบายได้ เธอเล่าว่าได้ยินเสียงเพลงที่ไพเราะราวกับมาจากอีกมิติหนึ่ง สิ่งที่ทำให้เธอเชื่อว่านี่คือสวรรค์ คือความสงบสุขที่เธอไม่เคยรู้สึกมาก่อนในชีวิตจริง เธอไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวดใดๆ และไม่มีความกลัวเหลืออยู่ในใจ แต่เหมือนมีพลังบางอย่างดึงเธอกลับมาที่ร่างของตัวเองอีกครั้ง หลังจากเหตุการณ์นั้นเธอหายป่วยอย่างปาฏิหาริย์ และอุทิศชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อช่วยเหลือผู้อื่น สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับผู้ที่เคยสัมผัสประสบการณ์ใกล้ตาย คือพวกเขามักเปลี่ยนแปลงตัวเองหลังจากนั้น หลายคนกลับมาพร้อมกับความรู้สึกที่ว่าพวกเขาได้รับโอกาสครั้งที่สอง และตัดสินใจใช้ชีวิตที่เหลือเพื่อสร้างคุณค่า บางคนกลายเป็นผู้ให้ บางคนเริ่มเชื่อในศาสนาและจิตวิญญาณมากขึ้น ตัวอย่างหนึ่งคือเรื่องของแพทย์ชาวอเมริกันที่เคยเป็นคนไม่เชื่อในพระเจ้า เขาเคยมีความคิดที่ยึดติดกับวิทยาศาสตร์และปฏิเสธทุกสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้ แต่หลังจากประสบอุบัติเหตุที่ทำให้เขาหยุดหายใจไปนานกว่า 20 นาที เขาเล่าว่าตัวเองได้เดินทางไปยังสถานที่ที่มีความสงบสุขที่สุด เขาเห็นแสงสว่างสีทองและรู้สึกว่ามีพลังงานบางอย่างที่ยิ่งใหญ่และเต็มไปด้วยความรัก หลังจากรอดชีวิตเขาเปลี่ยนมุมมองชีวิตไปโดยสิ้นเชิง และกลายเป็นผู้เผยแผ่เรื่องราวของสวรรค์ที่เขาเชื่อว่าได้สัมผัส ถึงแม้ว่าประสบการณ์เหล่านี้จะฟังดูน่าทึ่ง แต่นักวิทยาศาสตร์ยังคงมองว่ามันอาจมีคำอธิบายที่เกี่ยวข้องกับสมองหรือจิตใจ อย่างไรก็ตามสำหรับผู้ที่เคยสัมผัส พวกเขายืนยันว่าสิ่งที่พบเจอนั้นจริงเกินกว่าจะเป็นเพียงภาพหลอนหรือผลจากสารเคมีในสมอง คำถามสำคัญคือ สิ่งที่คนเหล่านี้พบเจอคือสวรรค์จริงๆ หรือเป็นเพียงผลของการทำงานของสมองในช่วงเวลาวิกฤต และถ้าสิ่งนี้เป็นเรื่องจริง มันจะบอกอะไรกับเราบ้างเกี่ยวกับชีวิตหลังความตาย ไม่ว่าคุณจะเชื่อว่าสวรรค์คือสถานที่จริงหรือเป็นสิ่งที่สมองมนุษย์สร้างขึ้น ประสบการณ์เหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงสิ่งสำคัญบางอย่าง มันแสดงให้เห็นว่ามนุษย์เราปรารถนาความสงบสุขและความหมายในชีวิต และบางทีสวรรค์อาจไม่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อม แต่อยู่ในความหวังและการสร้างความดีในปัจจุบันของเราเอง และแล้วเราก็มาถึงจุดสิ้นสุดของการเดินทางสำรวจแนวคิดเกี่ยวกับแดนสวรรค์ ทั้งจากมุมมองของศาสนา ตำนาน วัฒนธรรม วิทยาศาสตร์ และประสบการณ์ของผู้ที่เชื่อว่าพวกเขาได้สัมผัสสวรรค์ด้วยตัวเอง สิ่งที่เราเห็นได้ชัดเจนคือ แดนสวรรค์เป็นแนวคิดที่อยู่คู่กับมนุษย์มานานนับพันปี มันเป็นจุดเชื่อมระหว่างศรัทธา ความหวัง และความปรารถนาลึกๆในจิตใจของเรา ทุกศาสนา ทุกวัฒนธรรม ต่างมองสวรรค์ในฐานะสถานที่แห่งความสงบสุข ความสุขนิรันดร์ หรือรางวัลสำหรับความดีงามในชีวิต แม้รายละเอียดจะแตกต่างกัน แต่ความคล้ายคลึงที่น่าทึ่งคือ สวรรค์มักถูกอธิบายว่าเป็นสถานที่ที่ไม่มีความทุกข์ ความเจ็บปวด และความโศกเศร้า ในขณะเดียวกันมุมมองทางวิทยาศาสตร์และปรัชญาทำให้เรามองแนวคิดนี้ในอีกแง่มุมหนึ่ง บางทีสวรรค์อาจไม่ได้เป็นสถานที่จริง แต่เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นจากความปรารถนาที่จะหลีกหนีความเจ็บปวดในชีวิต หรือเป็นสัญลักษณ์ของความหวังที่จะช่วยให้เราผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากในชีวิตไปได้ แม้เรื่องราวของผู้ที่เคยมีประสบการณ์ใกล้ตายจะฟังดูน่าทึ่ง แต่คำถามยังคงอยู่ สิ่งที่พวกเขาสัมผัสคือสวรรค์จริงๆ หรือเป็นเพียงผลจากการทำงานของสมองในภาวะวิกฤต นักวิทยาศาสตร์อาจอธิบายมันด้วยทฤษฎีทางชีววิทยา แต่สำหรับผู้ที่สัมผัสมันด้วยตัวเอง พวกเขามักเชื่อว่านั่นคือความจริงที่เกินกว่าคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ แต่ท้ายที่สุดสิ่งที่สำคัญกว่าการค้นหาคำตอบว่าสวรรค์มีอยู่จริงหรือไม่ คือการตั้งคำถามกับตัวเราเองว่า เรากำลังสร้างแดนสวรรค์ในชีวิตปัจจุบันของเราหรือเปล่า บางทีสวรรค์อาจไม่ใช่สถานที่ที่เราเดินทางไปหลังความตาย แต่อาจเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นผ่านการกระทำ ความรัก และการให้อภัยในชีวิตของเราเอง ดังนั้นคำถามสุดท้ายที่อยากฝากไว้คือ คุณจะใช้ชีวิตอย่างไรเพื่อสร้างสวรรค์ของคุณเองในวันนี้ และคุณพร้อมหรือยังที่จะทำให้ชีวิตปัจจุบันกลายเป็นแดนสวรรค์ที่แท้จริงของคุณ?